งาน ปัจฉิมนิเทศโรงเรียนบ้านท่ายมครับ อันนี้ทำ backdrop ซุ้มปัจฉิมครับ ทีมงานช่างนะครับ มีแต่ครูล้วนๆครับทำเพื่อนักเรียนนะครับ อันนี้ทีมนี้ทีม ป้ายโฟมครับ อันนี้ทีม โต๊ะประธานแล้วก็หน้าเวทีครับ ทีม ซุ้มปัจฉิม ทีมล้างห้องน้ำเสร็จแล้วครับกลับแล้ว